ช่วงนี้มันอยู่ในข้างกรุงเทพหลายครับ ไป on tour กันครับเทียบได้เบิ่งหมอลำหลายกว่าคนอีสานเฮาอีก เป็นช่วงที่นับถอยหลังปิดฤดูกาลหมอลำพี่น้องสีนกพงศกรครับโอเค นกพงศกรลำวิหกเสียงวิหกเนาะแต่ก่อนเพิ่นเป็นน้ำวิหกเพิ่นเปลี่ยนเสียงวิหกครับแต่นางเอกยูกิเพ็ญผกาลงไปนี่ก็ ก็บ่ฮู้ว่า ในวงเพิ่นเป็นจังไดก็บ่อยากเข้าไปละลาบละล้วงในวงของเพิ่นน่ะเนาะครับ รู้สึกว่าสิมีศิลปินใหม่เข้ามาแม่นบ่ครับก็สิไปฟอร์มทีมใหม่เฮ็ดใหม่ฤดูกาลหน้าเนาะก็เป็นแบรนด์มาตรฐานของเพิ่นน่ะนะครับถึงขาดยูกิไปเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นได้สิบ่น่ามีปัญหาของเสียงวิหคนี่คือมีผู้บริหารหลายเนาะครับเลยเฮ็ดให้การตัดสินใจอีหยังต่างๆ มันบ่ค่อยคล่องตัวคือกันกับลำ ใจเกินร้อยที่มีบอยศิริชัยบริหารผู้เดียว เป็นวงระดับกลางๆนะครับอยู่ปิดฤดูกาลใหม่เพิ่นสิมีทีมงานอีหยังเข้ามาเสริมทัพเสริมทีมเพิ่นบ่มีแต่ว่าทีมนางเอกนางเอกก็เริ่มจะ รู้สึกรับศิลปินคนใหม่เข้ามาผู้หนึ่งแต่ว่าลุงบ่ได้ตามนะครับ เป็นอีกหน่อย รุ่นของยูกินี่แหละ สิปั้นขึ้นมาเป็นนางเอกบ่หรือจังใดนั่นครับ ต้องติดตาม เพิ่นก็มักปั้นแต่นางเอกน้อยๆล่ะครับ ของนกพงศกร ปั้นก็เป็นการแสดงนะครับเอายูกิขึ้นมาก็เป็นคอนเทนต์เป็นการแสดง กอดจูบกันก็เป็นการแสดง บางคนก็บ่เข้าใจเนาะครับแฟนๆ FC ก็มักเบิ่งจังซั่น มักให้กอดให้จูบให้เล่นบทพระเอกนางเอกคอนเทนต์ของเพิ่นนะครับแฟนๆมักให้เป็นจังซั่น มักให้มีพระเอกนางเอก ต้องมียูกิเพ็ญผกาแบบนี้นะครับแต่ว่าเวลายูกิลงไปมันก็ถามว่ากระทบกับวงของเสียงวิหกบ่ก็กระทบอยู่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นกลางฤดูกาลเนาะ เลยเฮ็ดให้ การแสดงมันอยากล้วนไปจักหน่อยช่วงหนึ่งครับแต่ก็ปิดฤดูกาลแล้วล่ะ ปิดฤดูกาลก็มาเบิ่งว่าเพิ่นสิปั้นผู้ใดขึ้นมาเป็นนางเอกสำหรับเสียงวิหคเนาะครับ เบิ่งห่างๆแต่มันบ่มีดราม่าบ่มีเรื่องที่เอาต้องมาเว้าถ้าเพิ่นไป เรื่อยๆของเพิ่นมันก็บ่มีหยังสิมาเว้านั่นนะครับ คือกันกับสาวน้อยจังซี่ก็ไปเรื่อยๆของเพิ่น ของน้องอิงก็ไปเรื่อยๆของเพิ่น เพิ่นก็ไปแสดงนั่นแสดงนี่ขึ้นเวที บ่ฮู้ว่าสิไปเว้าเรื่องเพิ่นเรื่องหยังนั่นนะเพิ่นมันบ่ยังมีอันประเด็นที่เอามาเว้า ถ้าเขาอยากฟังลำอยากไปเบิ่งหมอลำเขาก็ไปเบิ่งอันในวงของเขาเนาะครับในเพจของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าอยากเบิ่งแอนบอยเขาก็ไปเบิ่งในวงของแอนบอย แต่ว่าในนามของคนเฮา ตามข่าวหมอลำนะครับเฮากับของคนที่เบิ่งหมอลำคือกันครับทุกคนเฮาไปเบิ่งหมอลำนะครับมันดีบ่ดีหรือจังไดแสงสีเสียงระบบไฟเป็นจังไดแสดงดีบ่ พระเอกนางเอกเพิ่น สมกันบ่นะการแสดงไปเบิ่งในการแสดงแต่ว่าถ้าลงจากเวทีมันก็คือจบก็คือชีวิตของศิลปินเองก็คือของ นกพงศกรยูกิเพ็ญผกา ขึ้นเวทีเขาก็เต็มที่ในบทบาทที่เขาได้รับมอบมา แต่ถ้าลงจากเวทีมันก็เป็นชีวิตของส่วนตัวของศิลปินเฮาสิไปก้าวล่วงบ่ได้ แต่ว่า FC บางคนกับไปอินครับ ไปอินกับบทบาทเทิงเวทีเกินไป จนไปก้าวล่วงชีวิตศิลปินก็มีหลายนะครับมีแอนบอยจังซี่คือกันเนาะครับ ของแอนบ่ได้มาขึ้นเวทีกับบอยจังซี่ครับมี FC มาบอกบอกว่าบ่อยากให้แสดงบ่อยากให้บอยแสดงลำเรื่องต่อก่อนบ่อยากให้ไปแสดงกับคนอื่นอินกับบทบาทของพระเอกนางเอกแสดงบนเทิงเวทีจน วุ่นวายเบิดในชีวิตส่วนตัวนะครับแต่ว่าเขาก็ตกลงกันเรียบร้อยเนาะ ตัวก็คือชีวิตส่วนตัว แต่เฮาเสพเฮาก็เสพในตามของ คนเบิ่งนะครับเบิ่งคอนเทนต์เบิ่งเรื่องเบิ่งเล่าวซ้ำโตโกงซ้ำโตไล่นะครับเขาสิไล่เขาสิตบสิตี อยู่บนเวทีมันก็ต้องให้สมบทบาทเห็นให้คนสร้างคนด่าเนาะ แต่ลงจากเวทีมันก็คือเขาก็เป็นคนธรรมดาคือคนของเฮาคนหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าคนเสพ หมอลำเบิ่งหมอลำถ้าเบิ่งเป็นนะครับถ้าเบิ่งเป็นก็จบซุมื้อนี้มันมีโซเชียลมีสังคมโซเชียลมีเพจติดตามศิลปินจากโซเชียล มันบ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนนี่คือ มันบ่มีโซเชียลครับแสดงทั้งเวทีจบแล้วก็จบไป บ่ต้องไปติดตามหยังได้อีกแต่ซุมื้อนี้มันไปติดตามชีวิตศิลปินครับลางเทื่อ ไปโพสต์หยังที่ มันบ่ถูกใจ FC สิก็ทัวร์ลงจังซี่เนาะครับ สื่อเสพโซเชียลก็เป็นดาบสองคมนะครับพี่น้องมันสร้างกระแสได้ เฮ็ดให้คนสนใจได้ แต่ลางเทื่อมันก็เฮ็ดให้ ภาพลักษณ์ของศิลปินบ่ดี ถ้ามันมีเรื่องบ่ดีนะครับเรื่องส่วนตัว